สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับ DoItFromHome โดยกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะเกษตรง่ายๆทำขายสร้างอาชีพเองได้ที่บ้านเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกนะว่าสำหรับช่วงนี้ใครๆก็รู้กันดีค่ะว่าเราจำเป็นจะต้องดูแลตัวเอง เสริมภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันโรคต่างๆนะคะ จะดีสักแค่ไหนคะถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรังสรรค์เมนูขึ้นมาให้เป็นเมนูที่อร่อย แล้วก็เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ วันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูไก่ตะไคร้สู้โรคนั่นเองนะคะ จากสมุนไพรไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าส่วนประกอบนั้นมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นที่พระเอกของเรากับงานนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะคะในสมัยโบราณหรือว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอามาใช้ในการแก้ไข้แก้หวัด และช่วยในเรื่องของการคลายเครียดได้อีกด้วยนะคะ หอมแดงค่ะ กระเทียม แล้วก็มีใบมะกรูด มีขมิ้นผงด้วยนะคะ มีข่าด้วยค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ พริกจินดาแดงค่ะนี่นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็คือเราจะมีบางส่วนที่เราซอยเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีไก่ค่ะ ซึ่งจะเป็นอกไก่ หรือว่าจะเป็นไก่ส่วนไหนก็ได้แล้วแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไปซื้อตามตลาดเนี่ยเขาก็จะมีเป็นส่วนประกอบของน้ำค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาปั้นก้อน มันก็จะไม่ค่อยขึ้นเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้เอาไก่มาสับมาบดเองนะคะ ไข่ไก่ค่ะ มีน้ำตาลทรายมีน้ำปลาหัวกะทินะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้แค่เล็กน้อยพอ ถัดมานะคะก็คือแป้งข้าวโพดนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะนำเอาสมุนไพรทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการซอยเอาไว้มาโขลกนะคะ ให้เขารวมเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ ตอนนี้เราทำการโขลกสมุนไพรทุกอย่างรวมกันแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งพักเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการนวดส่วนผสมทั้งหมดรวมกันค่ะ เริ่มต้นก็คือใส่ไก่บดลงไปในกะละมังเลยนะคะ จะใส่เป็นใบมะกรูดนะคะ ขมิ้นผง แล้วก็สมุนไพรที่เราตำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็นวดนวดนวด ใส่ไข่ไก่ตามด้วยน้ำตาลทราย หัวกะทิ น้ำปลา แล้วต่อด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ ปิดท้ายทำให้เราปั้นเป็นก้อนง่ายด้วยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะทำการนวดไปเรื่อยๆ โดยประมาณคือ 5 นาทีค่ะ ส่วนผสมที่เราเนี่ยทำการนวดเก็บเอาไว้แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้ส่วนผสมเข้าเนื้อไก่นะคะ แล้วก็จะได้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการปั้นค่ะ โดยที่เราจะใช้ต้นตะไคร้นะคะ เป็นตัวแกนกลาง แล้วเราก็จะปั้นตัวเนื้อไก่ที่เราหมักเอาไว้ค่ะ เป็นก้อนๆเป็นชิ้นๆนะคะ อยู่รอบตะไคร้ ตอนนี้นะคะเราก็ปั้นเป็นก้อนแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจากนั้นเราจะเอาไปอบค่ะ บ้านใครมีเตาอบแบบใหญ่ก็สามารถใช้เป็นเตาอบได้นะคะ หรือเตาอบลมร้อนแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นหม้ออบลมร้อนก็สามารถใช้ได้ ส่วนเวลาแล้วก็ความร้อนนะคะ ก็คือตั้งอุณหภูมิที่ร้อนสุด แล้วก็ตั้งเวลาโดยประมาณคือ 20-30 นาทีค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูไก่ตะไคร้เมนูสู้โรคด้วยสมุนไพรนั่นเองนะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะทำรับประทานเองที่บ้าน หรือว่าทำขายก็ได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้เมนูนี้ยังได้รับประโยชน์จากตะไคร้ค่ะ แล้วก็ยังได้รับประโยชน์จากสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็อร่อยไปพร้อมกับเมนูดีๆ แบบนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วกับ DoItFromHome โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็มากดติดตามกับ Facebook Fanpage ของเราได้นะคะ DoItFromHome กรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองค่ะ รอติดตามกันด้วยนะว่าคราวหน้า เราจะมีเมนูเด็ด ๆ หรือว่ากิจกรรมอะไรโดนๆมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ